อ๋อสวัสดีครับผมน้าเจ๋งครับเมื่อเช้าได้ตัว ไซส์สวยด้วย ครึ่งโลกว่าตรงเนี้ย ตีกระดี ต้อง หลอก อะไรโอ้ยโดน <laughs> โอ้ยโดนเว้ย กระดีนะ กระดีเทพนะ <laughs> บอกแล้วเป็นไง เก็บปลาช่อนนะครับมันเขารื้อท่อนแหแล้วเนาะเราก็เคาะได้ เนี่ยคลองเนี่ยช่วงล่างมันเตียนนะครับก็ลองเลือกกระดีดูปลามันเยอะอยู่โอเคครับผมฝากด้วยเนี่ยกระดีเทพผมเลยเป็นไงเงาเงาดำนะ <laughs> โอ้ยฝากไว้ด้วยครับผมกระดีจะเต็มครับผมสุดยอดมากครับ